ซุปหน่อไม้ใส่น้ำปูค่ะ หน่อไม้สด ซุปเอง ต้มต้มแล้วทุบทุบทุบแล้วก็ตำ มันเป็นหน่อไม้น้อยแซ่บ มาค่ะกินกันเลยจ้า
สวัสดีค่ะ มาพ้อกับหนูอีกแล้วค่ะ ในช่องกินแซบแบบนัวๆค่ะ มื้อนี้โอ้ผักหลายๆมีแต่ผักพื้นบ้านค่ะ ข่าดิบ ข่าดิบ ผักซี่ผักหยังก็ว่ากันไป อันผักซุปหน่อไม้ใส่น้ำปูเนาะผักขะแยงค่ะ เดี๋ยวขอออกบอกผักก่อน หอมแย้ทางภาคเหนือบ้านหนูเอิ้นผักสะแงะ ใบหูเสือ มีผักพื้นบ้านเนาะใบหูเสือมันสิเป็นเย็นๆบางคนก็บ่มักบางคนก็มักผักอีเลิศ นี่ ใบบักมะละหั่นล่ะบักแข้ง บักเขือคืน แซ่บ มาเด้อค่ะ เฮ็ดเองย่องเองยานางก็ได้ หอม ใส่น้ำปู น้ำปูภาคเหนือ ใส่แล้วคนภาคอื่นสิบ่รู้เอ้าเป็นหยังคือใส่คือภาคอีสานเนี่ย บ่รู้จักน้ำปูนะคะ หนูก็ฮ้องก็มารู้จักนี่ล่ะ ค่ะ มันสิเฮ็ดให้หอม หอมคืออีปูเว้าง่ายๆคือกะปินี่ล่ะ แทนปลาแดกนะแต่หนูก็ใส่ปลาแดกเข้าไปอีก หั้นล่ะค่ะ ให้มันหอมๆแล้วก็นัวๆซั่นล่ะ ค่ะ กินดิบก็แซ่บ ถืกกันดีกับลาบปลา แซ่บ อันนี้บ่ค่อยเข้ากันปานใดดอก หมูปิ้งไม้ละ10 บาท ผักชีลาว ผักกระเนียง ใส่บักพริกเผ็ดโพดว่า แซ่บ หอม ผักกระแยงหน้า ลูกชายเริ่มอยู่เป็นแล้วค่ะ มื้อนี้แม่มันพานอนหมดมื้อ มันก็นอนหมดมื้อคือกันแหม บัดนี้ก็เลยสิพาไปฉีดยา ก็เลยปลุก บ่ได้ปลุกดอก แอ๊ะๆ หั่นล่ะ บิดขี้คร้านคือคนนี่แหม เออ หมาเนาะ ผักใส่ ใบบักมะระ บ้านหนูเอิ้นบักผักไส่นี่ บักมะระเนี่ย ซุปหน่อไม้น่ะเผ็ดโพด มันออกฮ้อนนี่ คือหนูซุปนี่เผ็ดโพดอยากออกฮ้อน เพราะว่าหน่อไม้มันก็ร้อนอยู่แล้วว่าซั่นเขาว่าเนาะ ผักชีนี่ก็บ่ค่อยเข้าปานใดดอกค่ะกับซุปหน่อไม้เนี่ย มันสิมีผักเข้ากันอยู่เด้ ผักทางนี้เข้ากันดี เข้ากันดี ลาบปลา เข้ากัน บ่มีอิหยังหรอกค่ะเนี่ย ใส่ปลาแดก น้ำปู ผงชูรสแค่นี้ล่ะ บังปาก มันกำลังสิเป็นหมากน้อย เก็บมาแต่หลังบ้าน กินหลายๆแล้วก็หว่านลง หว่านลงแล้วค่ะ มันก็เป็นค่ะ มันเกิดเอง กินน้ำก่อน หมูปิ้ง แซ่บอยู่ ตอนละ เพิ่นสิให้ เฮ็ดคือหมูแดดเดียว แล้วก็ปิ้ง มันกำลังดื้อ เผ็ด แหนงหน่อไม้ ทุบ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  คือแกง เรียกว่าสิแกง วันนี้คืออยากซุปค่ะ แกงกินดูแล้วเนาะ ต้มใส่หญ้านาง จนน้ำบกพุ่นเด้น้ำบกไม่ใช่บก <laughs> คือน้ำมันขอด จนแห้ง ให้หญ้านางน่ะมันหุ้มเข้าไปในนี่เนาะ ในนี่แม่นบ่เนี่ย ใส่ปลาแดก ต้ม เข้าไป แล้วก็ ส่วนแล้วก็ จี้บักพริก เอาอันนี้ลงไปตำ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 มันก็สิแหลกแบบนี้ ปรุงรส ปลาแดกคือเอานะคะถ้ามันนัวแล้วก็บ่ต้องใส่หยัง ใส่แต่อันนี้หอมใส่ข้าวคั่วก็ได้แต่หนูบ่ได้ใส่ บีบบักนาวตัดมันจักหน่อย แซ่บรส ซุปหน่อไม้ส้มเด้อ เข้ากันดี หน่อไม้สดแซ่บ หน่อไม้ส้มก็หลายหลายยังบ่ได้ซุปอยู่ค่ะ ซื้อมาสองไม้ กินไม้หนึ่งพอ พวมอยากกัด ผักไม่นี่ แต่บ่รู้ว่าบักแข้งนี่สิแซ่บบ่ กินกับตำบักหุ่งแซ่บหมดแล้วค่ะนะ ยกเว้นอันนี้ มันบ่เข้ากัน มันสิมีผักกินกับนั่นกับนี่อยู่เด้ ยาวแฮงอะ สิพอแล้วค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมหนูว่าเปิดไมค์หรอบ่ เด้อค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ มื้อนี้หนูขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ